สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 25 มีนาคมปี 2013 นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่ 31 ของปูเป้นั่นเอง ปีที่แล้ว 30 ยังแจ๋วเนาะ ปีนี้ 31 แจ๋วยิ่งกว่านะครับ ปีนี้ ปูเป้รู้สึกว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ปูเป้อยากจะมาบอกกับทุกคนก็คือมันเป็นคำพูดของยิปแซงโรลองนะครับ ก็คือ Youth is a state of mind นะครับ that cannot live without science คือความอ่อนเยาว์อะครับ youth เนี่ยไม่ใช่อะไรที่ยึดติดอยู่กับอายุนะครับผม แต่เป็นภาวะหนึ่งของจิตใจคล้ายกับอารมณ์โศกเศร้าเสียใจหรืออะไรของเรานะครับ ดังนั้นความอ่อนเยาว์ไม่ได้หมายความว่าฉันอายุ 30 หรือ 31 แล้ว ฉันจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังมีความ youth หรืออ่อนเยาว์ไม่ได้ มันเป็นแค่ความรู้สึกของเรา คือต่อให้คุณอายุแบบ 18 19ก็ยังเป็นวัยรุ่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนแบบคุณหมดอะไรตายอยากคุณไม่มีแบบว่าแรงบันดาลใจไม่มีอะไรเลย คุณรู้สึกเหมือนแบบความอ่อนเยาว์ในตัวของคุณมันก็ดับวูบลงไปนะครับผมคุณอายุน้อยแต่คุณก็ไม่มีความอ่อนเยาว์ในหัวใจนะครับผมมันก็ไม่สามารถที่จะเปล่งประกายออกมาได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างปูเป้31แล้วใช่ไหมหรือแบบอาจจะอายุเยอะกว่านี้40ก็ตามเนี่ยแต่ว่ายังมีหัวใจนะครับที่ยังมีความอ่อนเยาว์อยู่อย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะส่งผลในเรื่องของความคิดความอ่านทัศนคติมุมมองของเรานะครับ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ย ดูนะครับแสดงออกมาเนี่ยแบบ อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะครับผม แล้วก็ที่บอกว่า cannot live without science นั่นหมายความว่าบางครั้งนะครับ เขามองว่าเฮ้ยบางคนคือมีความอ่อนเยาว์อยู่ในตัวแต่ถูกเก็บกักนะครับอยู่ในเปลือกนอกที่แบบดูโรยรานะครับผมดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ความอ่อนเยาว์เนี่ยนะกับเปลือกนอกเนี่ยมันดูสัมพันธ์กันมากที่สุดเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้วิทยาศาสตร์นะครับในการชะลอนะครับหรือย้อนวัยนะครับเปลือกภายนอกเนี่ยให้มันดูสัมพันธ์กับความอ่อนเยาว์ในจิตใจข้างในด้วยนะครับผมก็เป็นคำพูดที่ดีของยิฟแซงโรลองนะครับที่ปูเป้อยากจะนำมาบอกทุกคนในวันเกิดปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคำอวยพรนะครับผมไม่ว่าจะในทางไหนก็ตามโทรศัพท์มาบอก message มาบอก LINE WhatsApp ปัจจุบันยิ่งมี เรื่องมีต้องบอกว่ามีช่องทางนะครับมากขึ้นเนี่ยก็มีวิธีในการที่จะ connect หรือเชื่อมต่อกันมากขึ้นปูเป้เห็นหลายคนนะครับจะชอบเหมือนแชร์ข้อความประมาณเหมือนแบบว่า เฮ้ย Facebook Social Media หรืออะไรเงี้ยทำให้คนเราห่างกันมากขึ้นมัวจะอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ประมาณนั้นนะหรือแบบอยู่มาหน้าจอมือถือ ซึ่งปูเป้ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับผมกลับกลายเป็นเหมือนแบบว่าถ้าไม่มี Facebook ถ้าไม่มีสิ่งของเราเนี้ยปูเป้เชื่อว่าปูเป้คงจะขาดการติดต่อกับเพื่อนหลาย ๆ คนไปมากเลยนะครับนั่นหมายความว่า เพราะมี Facebook เพราะมี LINE เพราะมี WhatsApp เพราะมีอะไรเหล่านี้แหละมันทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับกับเพื่อนหลายๆคนที่ปัจจุบันนี้บางคนไปอยู่ต่างประเทศบางคนไม่ได้อยู่แบบรอบๆตัวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับยังสามารถที่จะมีเขาเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในชีวิตเราได้หรือบางทีรู้สึกว่าเขาไม่ได้ห่างจากเราไปเลยบางคนอยู่แบบอยู่เยอรมันอยู่นู่นอยู่นี่แต่เรากลับรู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยเขายังอยู่ใกล้ๆอยู่เลยเพราะเราเห็นเขาในหน้าฟีด Facebook ทุกวันเขากำลังทำอะไรอยู่เขาเจอสิ่งนี้สิ่งนั้นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ จริงๆแล้ว ปูเป้บอกว่าถ้าเราใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับเรามหาศาลนะครับผมแล้วปูเป้สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้โซเชียลมีเดียหรือเทคโนโลยีในการสื่อสารเหล่านี้ ทำร้ายเราไม่ได้นะเพราะว่าเราใช้มันอย่างถูกต้องแล้วก็ใช้มันอย่างฉลาดแล้วก็ตัวตนของเรานะครับเราไม่ได้เป็นคนเราไม่ได้สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ในโลกออนไลน์แต่มันคือตัวตนของเราดังนั้น เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับแบบ ตีห่างหรือแบบเหมือนกับแบบว่ายังไงดีล่ะ แปลกแยกออกจากโลกของความเป็นจริงคือไม่ว่าจะเป็นโลกไหนในโลกออนไลน์นะครับหรือในโลกที่เราอยู่นอกออนไลน์มันก็คือตัวเราทั้งนั้นมันไม่มีตัวไหนที่เป็นตัวปลอมเลยนะครับผมดังนั้น ปูเป้จึงรู้สึกว่า ทั้งสองโลกเนี่ยมันเชื่อมโยงเข้าด้วยกันมันไม่มีอะไรที่ถูกแยกออกจากกันนะครับผม ก็คิดว่าอย่างนี้ละมั้งมาถึงทำให้เราแบบว่าใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ยังมีความสุขแล้วเราก็ไม่ถูกตัดขาดแล้วเราก็ยังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้นะครับ ก็มีอะไรไหมคงไม่มีอะไรมากแต่ว่า ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อวยพรวันเกิดในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเจนซี่แบรนด์ต่างๆแล้วก็แน่นอนนะครับทุกๆคนที่เป็น ผู้อ่านนะครับเป็นแฟนบล็อกที่คอยติดตามนะครับผมก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วปีนี้ก็เป็นปีนานๆทีนะครับที่วันเกิดจะตรงกับวันจันทร์วันจันทร์จะเป็นวัน Family Day นะครับผมก็คือร้านที่บ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบก็จะปิดเฉพาะวันจันทร์ถ้าเกิดสมมติว่าวันเกิดมันตรงกับวันอื่นก็จะไม่ได้พาป๊าป๊ามาม่าไปไหนเนาะก็ปีนี้ตรงพอดีก็เลยถือโอกาสพามาป้ามาม่ามากินโต๊ะจีนพามากินแบบอาหารจีนดีๆนะครับก็ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันแต่ก็แอบแพงอยู่ นะครับผมแต่ก็ปีนี้เป็นปีที่ดีครับได้ทำทุกอย่าง ที่ตัวเองแบบวันนี้สบายแบบไม่ค่อยคิดเรื่องงานแอบทำบ้างจริงๆกะจะไม่ทำเลยแต่ก็มีบ้างนะครับแล้วก็ได้ไปทำบุญนะครับไปไม่ได้ตักบาตรไปถวายสังฆทานไปไหว้พระไปปล่อยปลา ก็รู้สึกดี อิ่มมาก นะครับผมขอบคุณจริงๆครับคงจะมีไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับปูเป้ในปีนี้นะครับผมก็หลังจากนี้อีก1ปีต่อไปปูเป้ก็เชื่อว่าคงจะยังมา Happy Birthday กับปูเป้อีกรอบหนึ่งในปีหน้าที่อายุครบ32ปีนะครับยังไงก็ ที่ปูเป้อัดวิดีโอนี้เอาไว้เหมือนแบบอยากจะเตือนตัวเอง นะคะว่า ในปีต่อๆไปในตอนที่เราอายุเยอะขึ้นเราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองได้นะครับว่า เอ๊ะฉันเมื่อ10ปีที่แล้วฉัน พูดถึงวันเกิดตัวเองและวัยของตัวเองด้วยความรู้สึกยังไง นะครับผมแล้วในตอนนั้นมันมีสิ่งอะไรดีๆในชีวิตเกิดขึ้นบ้างมันก็ เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะย้อนกลับมามองได้ว่าเอ๊ะ ฉันในตอนเมื่อ10ปีที่แล้วมองว่าอนาคตเนี่ยฉันอยากจะเป็นอะไรหรือฉันคาดหวังอะไรเอาไว้แล้วทำได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเราสูญเสียความฝันในตอนนั้นไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่ามันน่าจะช่วยในเรื่องของการเตือนตัวเองได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับผมนี่ก็เป็นอีกสิ่งดีๆสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีมอบให้เรานะครับและสิ่งที่ดีที่สุดที่เทคโนโลยีมอบให้เราคือทำให้ปูเป้กับทุกคนได้มาเจอกันตรงนี้นะครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวอาจจะขอตัวไปนอนหลับแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับผมวันเกิดวันหยุดวันที่มีความสุขหมดลงแล้วแต่ว่า ก็หวังว่าทุกวันหลังจากนี้จะมีความสุขต่อไปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย